I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big.
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการเติมเกม มีส่วนลดที่ถูกที่สุด สะดวกคุ้มค่า ราคาย่อมเยา ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่โอเมนกันนะครับทุกคนสำหรับตัวโอเมนเนี่ยเป็น fighter กึ่งแท้งนะครับผมมีความสามารถในการดันเลนค่อนข้างดี มีความสามารถดันป้อมได้ split push ได้ แล้วก็มีความสามารถหนึ่งหนึ่งได้ค่อนข้างดี เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถึก แล้วก็มี damage ด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบสไตล์ฮีโร่อะไรแบบนี้คือสามารถเล่นโอเมนได้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมของโอเมนเนี่ยเราจะเล่นเป็นแท้งล้วนก็ได้ก็คือเอาทารอนออกนะครับแล้วออกเป็นเกราะไฟแทนก็ได้นะครับผมส่วนชิ้นที่ห้าเนี่ยก็ขึ้นเป็นล็อกชิลก็ได้นะครับไม่ต้องเกราะสะท้อนก็ได้นะครับผมถ้าใครอยากเล่นสายแท้งนะครับส่วนรูนเนี่ยก็มีความเร็วโจมตี ยี่สิบหก นะครับผมหรือว่าจะเป็น Golden Body ก็ได้นะมันจะให้ความเร็วโจมตีมา สิบ แล้วก็ให้เกราะให้เลือดมานะครับผมอันนั้นก็จะเป็นรูนแบบสายแท้งนะครับแต่ผมชอบรูนสาย damage นะครับก็คือใส่ความเร็วโจมตี ยี่สิบหก นะครับผมส่วนพลังแฝงเนี่ยคือที่ใช้หลักๆจริงๆเนี่ยมีอยู่สองพลังแฝงนะครับพลังแฝง Duel ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นพลังแฝง Explosive Shield นะครับก็คือเป็นพลังแฝงไอ้เกราะสีเขียวนั่นแหละครับผมเป็นพลังแฝงถึกนะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งพลังแฝงนะครับที่น่าสนใจนะครับผมเป็นพลังแฝง Holy Summoner นะครับผมพลังแฝงนี้คือมันจะเป็นพลังแฝง damage นะครับจะไม่ให้เลือดแล้วก็จะไม่ให้เจาะเกราะนะครับผมแต่ว่ามันจะสร้างความเสียหายจริงจากพลังแฝงนะครับพลังแฝงเนี่ยคือต้องเล่นสไตล์แบบจับแล้วก็ฆ่าได้นะครับผมจับฆ่าจับฆ่านะครับผมแล้วก็ต้องออกของแบบมี damage ด้วยถึกด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะไอ้พลังแฝงนี่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมถ้าเกิดคลิปเนี่ยกระแสตอบรับดีผมอาจจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับทำเป็นคลิปโอเมนพลังแฝง Holy Summoner นะครับก็รอติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะผมก็จะทำนะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่น Omen offlane นะครับผม Omen เนี่ยก็เป็น offlane อีกหนึ่งตัวนะครับที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะ คือมีความสามารถในการดันได้นะครับ แล้วก็จับ หนึ่งหนึ่ง ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วมันก็เล่นคู่กับด้วงเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ เกมนี้คือมีด้วงนะครับผมก็เลยหยิบโอเมนมานะครับ จะเอามา combo กับด้วงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าด้วงจะมา combo กับผมหรือเปล่านะครับ คือผมก็กดมาคนเดียวเนาะ แล้วก็เป็นโอเมน first game เลยนะครับ เกมแรกในซีซั่นนี้เลยนะ ผมไม่เคยเล่นโอเมนเลยนะครับ ในซีซั่นสิบเก้านี้ก็เป็นเกมแรกเลยนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับผม มาดีเทสู้อ่ะ อยากจะสู้มากๆ อยากจะสู้มากๆอ่ะ มา มาตีครับผม เนี่ยสู้โอเมนไม่ได้นะ ถ้าเกิดโอเมนมันติดบ้าคลั่งอ่ะ แล้วโอเมนอ่ะมันเคลียร์ creep เร็วนะครับ ผมจะเดินมาค้ำสูงเลยแล้วผมก็เคลียร์ก่อนเขาเลยนะครับ แล้วผมก็จะเวลสองก่อนนะครับผม เอ้า แย่งนกผมเหรอ แย่งนกผมเหรอ แย่งใช่ไหม แย่งใช่ไหมอ่า ติดบ้าคลั่งอะนะ ฆ่าได้นะ flicker โบ๊ะตี เรียบร้อยครับผม โอ้โห เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ผมหวังว่านาคอสคงจะไม่ฟาร์มอยู่แถวนี้ โอเค นาคอสแท็กกลางนะครับ โอเมนนะครับผม passive ของโอเมนค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเกิดมันจะ คือมันจะตีเก็บ stack ข้างล่างเนี่ย ถ้าหลอดมันเต็มเนี่ย มันจะตีเร็วนะครับผม แล้วก็สร้างความเสียหายจริงด้วยนะครับ แล้วจะมีโอกาสตีเบิ้ลสองครั้งนะครับผม แล้วจะทำให้ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย cooldown เร็วขึ้น ตีหนึ่งวิลด cooldown ลงหนึ่งวิ ไม่ใช่สิ ตีหนึ่งทีลด cooldown ลงหนึ่งวินะครับสำหรับ skill หนึ่งกับ skill สอง แอททิกเดินกลับมาจากกลาง ผมก็ดักฆ่านะครับผม ตอนนี้เรามี ulti แล้วนะ ฟาดไปก่อน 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 เขาไม่มี flicker นะ ไม่มี flick จับไปนะครับผม ฟาด ฟาด ยืนหลังเขานะครับผม ถ้าเกิดเขาใช้ ulti ต่อกรกับผมยากนะครับผม แอททิกนะ แอททิกนี่ถ้าเกิดยืนหลังก็คือจบละสู้โอเมนยากนะครับผม น่าจะ warp ได้นะนาคอสอยู่กลาง เราเอามังกรเล็กให้เพื่อนก่อนนะครับ สกอร์ตอนนี้คือเพื่อนเราก็โดนหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามีเลนผมเลนเดียวที่เหมือนจะชนะนะครับ ผมไม่ชัวร์นะว่าเขาจะล้าผมได้หรือเปล่า ผมจะพยายามใช้ skill หนึ่งนะ โบ๊ะ โห เขาเอาอีกแล้ววะ ล้านนกอีก ล้านมังกรผมเหรอรอบเนี้ย รอบที่แล้วเป็นนกใช่ไหม รอบที่แล้วเป็นนกใช่ไหม จับไป จับไปแล้วฟาด หลบหลัง หลบหลังก็เรียบร้อย เรียบร้อย เอาไปสามตัวนะคอสมา ฮึบ โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ผมจะอัพเป็น skill สองนำนะครับ เพราะว่า skill สอง patch นี้มันถูก buff มานะครับผม การ damage เพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กด skill สองนี่คือค่อนข้างโหดจัดๆ <laughs> ฮายาเตะถึงขั้นถามเลยนะครับว่า rune อะไร <laughs> คือโอเมนมันก็ตัวชนะทางแอททีอยู่แล้วเนาะ คือถ้าสู้กันจริงๆเนี่ย ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย คือแอททีมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมทำเมื่อกี้ดีนะ คือแค่ผมจับ แล้วถ้าเกิดเขา ulti อ่ะ ผมก็แค่ไปอยู่หลังเขา เขาก็ฟาดไม่โดนแล้วนะครับ ก็ทำ damage เราไม่ได้ ก็ไม่ได้ดูดเลือดนะครับผม ก็คือมันเป็นตัวชนะทางอยู่แล้วเนาะ คือมันไม่เกี่ยวนะครับว่าจะเป็น rune อะไรนะ แล้วก็อยู่ที่ step ด้วยนะครับผม อยู่ที่จังหวะการทำเกมนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยผมทำไว้ดีนะครับ เพราะว่าผมรีบเคลียร์ creep เวลสองก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าโอเมนเนี่ยเวลหนึ่งมันเคลียร์ creep เร็วนะครับผม เราก็ต้องอาศัยข้อได้เปรียบของตัวละครนั้นๆนะครับผมทำให้มันดีนะครับผม ให้มันได้เปรียบนะครับ ตอนนี้คือทีมผมค่อนข้างที่จะสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเลนบนเนี่ยเราเป็นไฮยาเตะนะครับผมแล้วก็ roam เป็นมีน่ามีน่า roam ค่อนข้างเก่งนะครับแต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงทำ fail กันนะจริงๆคือแค่รอด้วงอ่ะคือมีน่าเกี่ยวมาแล้วด้วงเล่นอะไรเงี้ยคือก็น่าจะฆ่าได้แล้วนะ ผมจะดักเขาเหมือนเดิมแต่เหมือนว่าเขาจะเห็นผมแต่ไม่เป็นไรผมจะไล่ฟาดนะครับไม่ให้เขาไปแท็กกลางนะ คุมเขานะครับผม เดี๋ยวเรารอเคลียร์ creep นะเพราะว่าเราไปแท็กกลางตอนนี้คือมันจะกลับเลนช้านะครับมันจะเสียการคุมเลนไปนะครับผมถ้าเกิดเราเคลียร์ creep ช้าไป wave นึงเนี่ยคือเราจะเดินไปไหนเนี่ยช้ากว่าเขานะครับผมผมก็จะอยู่เคลียร์ตลอดนะอยู่เคลียร์ให้มันได้ก่อนนะครับสำหรับตัว offlane นะจะเดินก็เดินได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือเลนผมมันคุมได้อยู่ไงผมก็เลยยังไม่อยากปล่อยให้แอทิกเนี่ยมันได้ฟาร์มเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเดินเนี่ยเดินตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยไหวนะครับต่อให้ผมไปจับให้ทีมได้เนี่ยเพราะว่าทีมเราโดนไปเยอะแล้วนะครับผมต่อให้จับได้เนี่ยคือมันก็จับยากเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมจะใช้วิธีการเล่นแบบนี้นะครับก็คือเราจะทำให้ตัวเองรวยนะครับแล้วผมจะไปไล่ดันป้อมนะครับผมจะไปไล่ดันป้อมไปซื้อให้ฝั่งตรงข้ามมาลุมผมอะไรประมาณเนี้ยมันจะดีกว่าที่ผมไปไล่จับฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าโอเมนมันเป็นตัวที่ ชอบการโดนลุมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างถึกนะครับผมแล้วมี skill จับให้อยู่กับมันนะครับผม นาคอสเนี่ยได้อยู่แถวนี้นะ ulti flick ไอ้ผมกด flick ไม่ติดวะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน มัน <laughs> มันกด flick ไม่ติดอ่ะเออคือคือผมก็ไม่ใช่ main โอเมนนะจริงๆอ่ะคือผมเล่นน้อยมากๆก็เลยแบบจังหวะอะไรเงี้ยคืออาจจะยังไม่ค่อยเป๊ะนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมันยังเล่นไม่ค่อยเป๊ะสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะพยายามเล่นออกมาให้ดีที่สุดเนาะ จังหวะนี้เราเปิดนกได้นะครับตอนนี้คือเลนล่างเนี่ยเป็นของเราแล้วนะใครมาเลนเนี่ยก็โดนเราหมดนะครับผมเพราะว่าของผมค่อนข้างเยอะนะครับผมผมรวยสุดในทีมแล้วนะ ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็น Shield of the Lost นะครับผมทำให้แอททีเขาตีช้าลงนะคอตีช้าลงอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดดวลกันนะครับผม Shield of the Lost เนี่ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีสำหรับโอเมนนะครับถ้าเกิดจับได้เนี่ยคือเขาจะตีสู้กับเราได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาตีช้าลงนั่นเองนะครับผม เราเคลียร์ได้ก่อนด้วงรอนะครับผมจับให้ด้วงนะครับผม หลบโอเคได้อยู่มามาเขายังติดจับผมอยู่เรียบร้อย โอเคไม่น่าจะได้นาคอสแล้วนะครับผมผมไปแล้วนะ ผมไปดัน wave ล่างนะครับเผื่อมันอาจจะได้ป้อมนะครับผมแต่ด้วงเราทำอะไร <laughs> ก็ไม่รู้นะจริงๆมันไม่ควรหิวแล้วนะครับด้วงควรจะกลับมาฟาร์มแล้วด้วงนี่น่าจะเป็นป่ามือใหม่นะครับผม นี่ผมก็เล่นอยู่ประมาณ rank Con ยี่สิบกว่าดาวนะครับผมอันนี้ก็เป็น ไอ ดี รองผมเนาะ ก็ยี่สิบกว่าดาวก็ก็ยังเจอคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่นะครับผม <laughs> โอเค เราพยายามเก็บนกให้ได้ตลอดนะครับเพื่อเพื่อจะเปิด map นะนาคอสเรา นาคอสเขาระวังตัวดีนะครับผมนาคอสค่อนข้างเล่นดีนะแก๊งดีนะครับแก๊งข้างบนเนี่ยได้ตลอดเลยนะ สกอร์ kill เราตามมากเลยนะครับผมเพราะว่าเลนบนเรามันพังนะครับ การเคลียร์ creep ของโอเมนก็ง่ายนะครับผมเนี่ยดึงดึง creep มาหาเราแล้วเราก็ตีนะครับ ป้อมกลางเรามีสิทธิ์ได้นะครับ โอ้โหนาคอสมากันก็ต้องปล่อยนะครับผม โอตอบหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมพิมพ์เนี่ยคือมันเสียเวลามากๆเลยนะ คือผมผมไม่ชอบเล่นแล้วก็พิมพ์นะครับผมมันทำให้ผมแบบถ้าเกิดผมกดพิมพ์อ่ะผมจะไม่เห็นใน minimap เลยนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมตึงนะครับผมถ้าเกิดพิมพ์เนี่ยคือเราจะแบบเนี่ยเสียการควบคุมนะ แต่ผมผมพิมพ์บอกเขาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าแบบอ่าตีไวยี่สิบหกโอเคตี <laughs> ตีไวสองร้อยหกสิบเขาจะหาว่าผมเกรียนไว้เนี่ยคือคือผมรีบพิมพ์นะ ตีไวยี่สิบหกนะเพื่อน จริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวมาดูในคลิปอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดเกมนี้มันได้คลิปนะ แต่ผมว่าเกมนี้ยากอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผม ได้นะ มา มา จับไปเลยครับผม ไม่ให้หนี ไม่ให้หนี ไม่ให้เถียง ไม่ให้ ไม่ให้เถียงอะไรทั้งนั้น flick โอ้โห มัน flick ติดกำแพง ผมจะ flick ไปข้างหลัง แต่ไม่เป็นไร น่าจะได้ ผมกะจะ flick หลบ ulti เขานะ ไม่ให้เขาดูดเลือดนะครับผม อ้าว ทอนมาอย่างงี้ก็เสร็จดิ เสร็จดิครับผม เสร็จดิครับผม เองจะไปเก่งมาจากไหนอะแต่เลนเนี้ยค่าคุม แต่เลนเนี้ย เลนเนี้ยค่าคุม เลนอื่นเองอาจจะเก่งอะแต่เลนเนี้ยค่าคุมอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องไปดันบนต่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องออกกันเวทนะชิ้นต่อไป ไปละ ผมวิ่งขึ้นบนละ ผมไม่กลับบ้านนะ เพราะว่าผมมีทารอนดูดเลือดอยู่นะครับ แล้วก็มีไอ้ recovery นะ ก็ดูดเลือดเรื่อยๆ ก็ไม่ใช่สิ กดเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมหน้าที่ของเราคือการดันนะ ดันแล้วหา แล้วเรียกคนมาหานะ อย่างที่ผมดันเมื่อกี้เนี่ยเราเรียกคนมาหาเนี่ย คือผมสามารถฆ่าได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาหาผมอะแต่ถ้าผมไปไล่จับมันจะยากนะครับผม อันนี้ก็คือแนวทางการเล่นโอเมนเกมตามนะครับ เราก็ทำหน้าที่ split push ต่อไปนะครับผม การ split push คือการดึงความสนใจ คือการดันเลนอื่นนะครับ ดันป้อมดันอะไรเงี้ยทำให้ map มันเหวี่ยงนะครับผม จากที่ปกติแล้วเนี่ย creep จะดันเข้าฝั่งบ้านเราสามทางนะครับ แต่กลายเป็นว่าเราไปดันอีกทางหนึ่งนะครับ เพื่อเรียกให้เขามานะครับผม เพื่อสร้างความได้เปรียบให้แก่ทีมเรานะครับแต่ช็อตนี้คือผมต้องรีบกลับมากันบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเพื่อนจะเกิดทันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกันได้หรือเปล่าด้วยเนี่ยหนึ่งสี่นะครับผม แต่น่าจะอ้อห่อจับว่าวไปนะครับ ด้วงพอแล้ว ด้วงนายไม่ต้องตามหรอกจริงๆ ด้วงมันตามไปทำไมวะ โหป่าเราเล่นอย่างนี้คือ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเขาอาจจะแบบโดนบังคับป่านะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ แต่เขาขอป่านะครับผมตอนตอน draft ตัวนะ แล้วแล้วจริงๆอ่ะคือผมจะไม่เล่นไอ้ offlane ได้แต่ว่ามันไม่มีคนเล่นนะ แล้วผมก็เลยต้องเล่นนะครับผม offlane จำเป็นนะครับ แต่ก็ต้องเล่นให้ดีที่สุดเนาะ <laughs> การกด solo rank นะครับผมแนะนำว่าเอ้ยช็อตนี้แป๊บนึงนะครับผม ขอบวกก่อน มา เฮ้ยมันผลักอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมต้องโฟกัสไปที่ โอ้โหเขากัน carry เขา เอ้าผม flick ติดด้วย โอ้ยรำคาญจริงๆเลยแอนเน็ต โอ้โห มัน ulti สองรอบทุกคนผม flick ติด ulti มาด้วยอ่ะ ผมคิดมันมันมันหมดแล้วนะ แต่มันรีบกดไวมาก ผมแบบ ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้นะตรงนี้เพื่อน เราต้องถอยแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวจับนะครับผม ใครจะเป็นคนจับนะ ผมไม่มี flick ไม่มี ulti แล้วนะครับ ไม่มีคนจับแล้วนะช็อตเมื่อกี้ที่มันมันต้องถอยแล้ว มาถอยมาทำ wave นะครับ มาดิ โอ้โหก็ก็เจ็บอยู่ ก็เจ็บอยู่ ก็เจ็บอยู่ ก็เจ็บอยู่นะ ก็เจ็บอยู่นะ ตีไป เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ย ดวงได้ shutdown ด้วยว่ะ สวยสวยสวย แต่ผมรอดนะ โห เหลือเลือดแบบปิ่มๆนะครับผม คือถ้าเกิดไม่ได้ buff มาเนี่ยโอเมนตายไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเขา buff การ damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตีมาพันหนึ่งเนี่ยโดน สามร้อย นะครับผม โคตรถึกเลยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถึกมากเลยนะ โอเค เรามาทำหน้าที่ดัน wave ต่อนะครับผม เพราะว่า wave เราเหมือนจะไม่ค่อยสวยละ ดันเข้ามาหาเราเยอะมากๆ เราต้องเป็นคนดันออกไปนะครับผม โอเค ก็ฟาดไป โอเมนนี่เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่ามันตีมันเนาะ ดูดิ มันตีมันมากเลยนะ ผมจะออกเป็นก่อเกิดนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับผม ดักนะ ดัก ดัก ดักสักคนหนึ่งเผื่อได้ มา เองก็ได้ เองก็ได้เพื่อน จับเลยแล้วกัน จับแล้วฟาด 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 ฟาด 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 ตายยากจริงๆ ตายยากจริงๆ รอบนี้ เอา เอาอีกหรือเปล่า เอาอีกหรือเปล่า มา ผมบอส map นะตอนเนี้ย คุย มาคุยกับบอสหน่อย มาคุยกับบอสหน่อย เออ ตอนนี้นี่แบบใครก็ได้นะ เฮ้ย แต่ แต่ แต่ทอนนี่ยิงแรงอยู่นะ ทอนนี่แอบยิงแรงอยู่ แต่เลือด แต่เลือดน้อยอยู่นะผมอะ เฮ้ย มันยิงแรงไปเหรอทุกคนทอนอะ ขนาดผมของกันเยอะนะ อย่างว่าทุกคนกระสุนม่วงมันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ผมยิ่งถึกมันยิ่งยิงแรง เอาได้นะอย่างนี้ เอาได้นะ เรียบร้อยดิ ฟาดไป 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 เฮ้ยเขาตายสี่ว่ะทุกคน เอาว่ะ เกมเปลี่ยนปะเนี่ย ความหวังผมมาแล้ว เฮ้ย ผมตีป้อมไม่แตกด้วย โอ้ งานเกิดเรียบร้อย โอ้ ไม่ไหว คือถ้าผมตีป้อมแตกก่อนแล้วผมตีสู้นาคอสมันได้นะเว้ย ผมโดนป้อมตีหนักเกินไปอ่ะ เออ ด้วงเก็บได้อยู่ อ๋อ ก็เกิดด้วย โห รอดอีก เอ่อ เอาเลสก่อนนะ เฮ้ย เพื่อนกำลังบวกกันอยู่ว่ะทุกคน ผมต้องรีบไป เพื่อนเรามาแล้ว อ่า นาคอสก็ได้นะ นาคอสก็ได้นะ มันจะได้ล้วงใครไม่ได้ มันจะได้ล้วงใครไม่ได้ ปัญหาเยอะนะกะ ปัญหาเยอะนะกะ นาคอส เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้เพื่อน มา แทงให้ แทงให้ โอ้โห สวยเลย มีหน้ารวบงี้ คือผมรวบต่อ คือผมรวบก่อนเสร็จแล้วมีหน้ารวบต่อนี่คือเป็นคอมโบแบบที่หนียากมากๆเลยนะ โอ้โห เกมนี้คือถือว่าผมแบกจัดๆเลยเนี่ย เป็น offlane ที่แบกเกมได้นะครับ <laughs> โอเค โอเมน เกมแรกมาดิ มาดิ ในป้อมก็ไม่กลัวนะครับ อย่างถึกนะ โอเมนเกมแรกในซีซั่นที่สิบเก้าอ่ะ เอาเยอะจะจัดเลยว่ะเกมเนี้ย โอ้โห โอเค สำหรับแนวทางการเล่นโอเมนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผม โอเมนเกมตามนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม